อันนี้เป็นรีโวตัวเตี้ยนะคะ เครื่อง 2.8 5 เกียร์ เป็นรถเดิมบรรทุกหนักใช่ไหมคะลูกค้า
ใช่ครับ
ใส่เป็นผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมเกรดที่ดีที่สุดเลยค่ะ ใส่กับหวีชั้นเดียวเสริมแหนบข้าง ก่อนมาเป็นยังไงบ้าง มีอาการอะไรเอ่ยคลัตช์ไหมเหรอ
คลัตช์ไม่คลัตช์ลื่น
ขาลื่น
เข้าเกียร์ยาก
อ๋อ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ หลังยกนะ เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลย
เข้าง่ายอยู่ครับ
เข้าง่ายเลยนะ
เข้าได้อยู่ครับ
เข้าง่ายทุกเกียร์เลย แล้วก็นิ่มไหม
นิ่มครับ
นิ่มเลยนะ
ครับ
มีเสียงดังไหมคะ เหยียบแช่ไว้เลย เหยียบแช่ไว้เลย เหยียบค้างไว้ ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะ ไม่มีเสียงนะ
ไม่มีครับ
เดินหน้าถอยหลังเลย อ้าว ปล่อยแล้ว <laughs> จับดีเกิน คลัตช์ยังใหม่อยู่ จับดีเกินใช่ไหมคะ ลองเดินหน้าอีกรอบนึง เดินหน้าไปยาวๆเลยค่ะพี่ แล้วก็ถอยหลังมา สั่นไหมคะพี่ สั่นไหม ไม่สั่นนะ มาจากไหนคะ มาจากโคราช โอเค จบงานรีโวค่ะ